สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะมินอยู่ที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะซึ่งอำเภอแก่งกระจานนะคะนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวแนวธรรมชาติที่สวยงามแล้วที่นี่ยังมีโรงพยาบาลที่ได้รับรางวัลจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติว่าเป็นศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพและการบริหารจัดการความขัดแย้งในหน่วยบริการดีเด่นระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทโรงพยาบาลที่มีขนาดเตียงไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงนั่นก็คือโรงพยาบาลแก่งกระจานค่ะซึ่งที่ศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพในหน่วยบริการของโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะมีจุดเด่นด้านการสร้างการมีส่วนร่วมและพัฒนางานเชิงรุกซึ่งการบริหารจัดการและการดำเนินงานของศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพในหน่วยบริการของโรงพยาบาลแห่งนี้จะมีการดำเนินงานอย่างไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพและการบริหารจัดการความขัดแย้งในหน่วยบริการโรงพยาบาลแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีตั้งอยู่ที่บริเวณตึกผู้ป่วยนอกด้านซ้ายติดกับห้องตรวจ โอ พี ดี ด้านขวาติดกับห้องยาและมีป้ายชื่อศูนย์ชัดเจนค่ะและมาตรฐานของโรงพยาบาลที่ทำให้ได้รับรางวัลนั้นมีอะไรบ้างรวมถึงทำอย่างไรจนได้รับรางวัลให้เป็นศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพและการบริหารจัดการความขัดแย้งในหน่วยบริการดีเด่นระดับประเทศประเภทโรงพยาบาลที่มีขนาดเตียงไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงอย่างไรนั้นไปฟังความคิดเห็นของนายแพทย์จตุภูมินีละศรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลแก่งกระจานกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมินอยู่กับนายแพทย์จตุภูมินีละศรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลแก่งกระจานค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนถามท่านผอ.ถึงในเรื่องของแนวคิดหรือว่าวิสัยทัศน์ค่ะเกี่ยวกับการบริหารจัดการศูนย์แห่งนี้ว่าผอ.เนี่ยมีแนวคิดหรือว่าวิสัยทัศน์ยังไงบ้างคะ
เราก็อยากเป็นโรงพยาบาลที่ดูแลประชาชนในพื้นที่ได้ครอบคลุม
อือฮึ
และมีคุณภาพ คำว่าครอบคลุมนี้ก็นำมาซึ่งต้องดูแลประชาชนที่ห่างไกลด้วย เพราะความห่างไกลของประชาชนเนี่ยเรามีประชาชนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นชนพื้นเมือง โรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำงานในที่ตั้งถูกไหมครับ แต่เราโชคดีที่เรามีเครือข่ายครับ เพราะว่าความห่างไกลต้องใช้เครือข่าย เครือข่ายเราก็เริ่มต้นตั้งแต่รพสตนะหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ค่ะ
เราก็ฝึกฝึกเขาเทรนเขาในการดูแลให้บริการเนี้ยไปไปที่หน่วยนั้น ตรงนี้ครับก็เป็นที่มาที่ไปของการพัฒนาศูนย์ที่ดูแลหลักประกันสุขภาพให้กับคนเหล่านั้น
การให้บริการประชาชนเวลาที่ประชาชนมาที่โรงพยาบาลเนี่ยประชาชนจะได้รับบริการอะไรจากเราบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยศูนย์เนี้ยก็เป็น เหมือนหน่วยที่ทำความเข้าใจให้คำแนะนำสิทธิ์ในการรักษาพยาบาล การเข้าถึงหรือการเข้าใจเรื่องเรื่องสิทธิ์เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพคำว่าหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าหมายถึงว่าประชาชนมีหลักประกันที่จะดูแลได้ทุกที่
ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนนะครับตามมาตรา ห้าสิบ วงเล็บ ห้า นะครับก็เครือข่ายของอำเภอแก่งกระจานเนี่ยก็จะมีระบบการเชื่อมโยงข้อมูลของโรงพยาบาลแก่งกระจานนะครับซึ่งมีปัญหาประเด็นที่รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยกันนะครับประสานงานกันนะครับ
ในส่วนของภาคประชาชนเบื้องต้นเลยก็คือใจจิตอาสาที่จะเข้ามาทำงานนะคะในการที่จะบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชน การบำบัดทุกข์ให้ประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญ ให้ความรู้สร้างความเข้าใจ ประชาชนเข้าใจและรับความพึงพอใจ ก็สามารถจบตรงนั้น แต่ถ้าเป็นเคสที่ต้องส่งต่อก็จะแนะนำหรือพามาส่งต่อที่หน่วยรับเรื่องที่โรงพยาบาลแก่งกระจานค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ได้รับฟังการบริหารจัดการศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพในหน่วยบริการของโรงพยาบาลแห่งนี้ ถือว่าเหมาะสมใช่ไหมล่ะคะ ที่ได้รับรางวัลจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ว่าเป็นศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพและการบริหารจัดการความขัดแย้งในหน่วยบริการดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทโรงพยาบาลที่มีขนาดเตียงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียงค่ะ